สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดา Channel อีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา easy simple but yummy สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ได้เมนูอะไรจ๊ะตำดอกจอกพี่น้องจ๋านี่ตำดอกจอกสารพัดผักอยู่ในหั่นพี่น้อง <laughs> ตำดอกจอกมาเด้อจ้าพี่น้องตำดอกจอกปลาร้านัวๆเลยจ้ะวันนี้หิวข้าวเอาข้าวมานำจะกินได้จักปั่นมาเบิ่งมาเบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่ ดอกจอกเทสโก้มันจะเป็นแบบเนี้ยพี่น้องอืมอืมนี่สุกแล้วเราก็มาต้มมาหั่นอีกนะจ๊ะพี่น้องมาลงมือกินกันเลยจ้ะพี่น้องมา <laughs> เสียงหมอติ๊กตอกติ๊กมานึงอืมตำดอกจอกถั่วลันเตา หวาน ถั่วลันเตาลวกแล้วคิ้วเขาเนี่ยอืมอืมอันนี้ร้อน ไก่สองขาหน่อยๆสองปีกไปนะสองขาสองปีกหืมเหมือนจะดอกจอกครั้งแรกอืมหืม Yummy and spicy. ทั้งแสบทั้งเผ็ดพี่น้องอืมมีหมู่เพิ่นถามมานะจ๊ะเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าขึ้นคือหยังล่ะคือโพสต์แบบเป็นภาษาอังกฤษเว้าภาษาอังกฤษ <laughs> หัดพูดพี่น้องอืมการเรียนบ่มีมื้อสายเด้อพี่น้องอืมอืมมันจะเป็นตอน ตอนใหญ่ๆพี่น้อง เห็นหมู่เพิ่นเอามาผัดกะเพราผัดพริก กัดแซ่บ อันนี้จะลวกนิดหน่อย อืม จริงๆเขา เขาตำกินกับเส้น มื้อนี้สุรดาหิวข้าว กินกับข้าวเหนียว อันนี้ก็ลวก ลวกนิดนึง อืม กรุบกรุบกรุบ อันนี้ร้อน หม้อ หม้อลมควันหม้อไร้น้ำมัน ฮ้อนโดนโดนพี่น้อง อืม อืม เลิศมาก อันนี้จะปรุงแบบ ออกหวานๆนิดนึง อืม ตำปลาร้ายังแซ่บเลย ฮ้อนโดนจ้า อืม เผ็ด ตำมะนาวหอมๆ อืม ฮ้อนโดนคัก ตากเข้า โอ้ เผ็ดคัก อืม ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้อง ขออภัยตั้งแต่เหี่ยปาก ขออภัยจ้ะ ขออภัยนะจ๊ะ ถ้ากินมุมม่ามพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมสุราชาแนลนะคะ Thank you for watching. Have a nice day. See you. Bye bye.